สวัสดีครับผมพร้อม
เลยค่ะ แม่หลงกองค่ะแม่โอเค เอาเลยถามเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาเลย อ่ะไปนะ
ไปเลย
อ่ะพี่ปอนไปก่อนนะ
โอ้โหสวัสดีครับพี่
พี่ปอนครับกับครั้งแรกในเวที Japan Expo เป็นไงบ้าง
ตกใจครับ ก็ ไม่รู้ว่างานใหญ่ขนาดนี้ก็ เลยเตรียมชุดหน้ากากทักซิโดมาใส่จะได้เข้ากับการ์ตูนญี่ปุ่นที่เคยดูตอนเด็กๆตอนเล่นครับพี่ออจัด ก็ ตื่นเต้นครับแล้วก็ได้ดีใจที่ได้เจอพี่ๆน้องๆบริษัทอื่นๆเพราะว่าจริงๆแล้วปีนี้เราอยากทำงานกับ หลายๆคนเลยครับอยากร่วมงานกับค่ายอื่นๆด้วยครับก็ดีใจได้พูดคุยกับพี่ถาด้วย
กับรางวัลที่ได้รับวันนี้ครับ
อะไรนะครับ
กับรางวัลที่ได้รับวันนี้
โอ้โห ผมอะอินกับญี่ปุ่นมากอยู่แล้วตั้งแต่เด็กครับผมว่าทุกคนแหละ วันนี้มันก็เป็นการันตีอย่างที่บอกว่า เราได้นำพารสชาติความเป็นไทยอ่ะผ่านซีรีส์ที่เราทำผ่านหนังที่เราทำให้คนญี่ปุ่นได้ชิมบ้างแล้วก็รู้สึกว่าเขาก็ชอบของไทยเหมือนกันก็ดีใจถึงการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมที่ดี แล้วก็พอได้รางวัลมารู้สึกว่าอ่ะเรามาถูกทางเราไปต่อ
ไปครับผม
ดีใจมากครับ เพราะว่าจริงๆคือผมว่าแทบจะ90 90บวกเปอร์เซ็นต์อ่ะแบบพอพูดถึงญี่ปุ่นเรารู้จักตั้งแต่เราแบบจำความได้ แต่ผมเป็นคนหนึ่งที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นตั้งแต่เด็ก ทุกปีต้องไปยกเว้นช่วงโควิดแค่นั้นเองแล้วรู้สึกว่าเวลาพูดถึงญี่ปุ่นมันมีความสวยงามความละเมียดวัฒนธรรมโดยเฉพาะดนตรีที่เราชอบ ครั้งหนึ่งที่เราได้มาเป็นส่วนหนึ่งที่แบบ support กันและกันมันเป็นอะไรที่วิเศษมาก ก็ต้องขอบคุณรางวัลแล้วก็ support กันไปเรื่อยครับญี่ปุ่นไทยแลนด์
โห ก็อย่างที่พี่มายบอก แล้วก็พี่ปอนบอกว่า คือไทยกับญี่ปุ่นคือเราเป็นความสัมพันธ์ที่ดีกันมานานมากๆครับแล้วก็รู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่มันลงตัวมันเหมือนรสชาติสองรสชาติที่ มันเข้ากันอย่างกลมกล่อมเหลือเกินเงี้ยแล้ว โชคดีที่พวกเราอ่ะมีโอกาสได้ทำงานกับทีมของญี่ปุ่น ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขา professional มาก แล้วเขาก็น่ารักมากๆเหมือนกับงานต่างๆของเขาที่เราเคยเสพมาตอนเด็กไม่ว่าจะเป็นการ์ตูนวัฒนธรรมหรือเพลงหรือทุกๆอย่างอะไรเงี้ยก็ดีใจมากๆก็ พอได้รางวัลวันเนี้ยก็รู้สึกว่าเออมันเหมือนอย่างที่พี่ปอนบอกเหมือนเป็นเครื่องยืนยันว่าโอเค เราน่าจะ พอมาถูกทางแล้วแล้วก็อยากจะเดินต่อไปครับ
อย่างแฟนคลับเราสองคนชาวญี่ปุ่นเยอะมากเหมือนกันเป็นไงบ้างครับ
ครับ
ความรู้สึกที่แบบว่าไปงาน
ก็
เกิดที่ญี่ปุ่นไหม
ดีใจครับเพราะว่าเราจะได้ถามเขาแบบว่า ถ้าไปเที่ยวที่นั่นมีแบบอะไรน่าสนใจบ้าง มันเหมือนเป็นการแลกเปลี่ยนทำเป็นซอฟต์พาวเวอร์เล็กๆ
ผมดีใจนะเพราะว่าจริงๆคนญี่ปุ่นมี character มากๆแต่ในความ
อืม
character นี้มันมีความแบบความน่ารักเวลาเราเห็นนะ สมมติแฟนๆมาดูคอนเสิร์ตเราสมมตินะ คนไหนเป็นชาวญี่ปุ่นเราจะรู้เลยว่าเนี่ยชาวญี่ปุ่นซึ่งความน่ารักตรงนั้นมันคือ charisma ที่ฉายออกมา
อืม
ผมก็จะ happy เวลาเห็นคนญี่ปุ่นเพราะว่าผมเองก็ชื่นชอบศิลปินญี่ปุ่นเยอะมากอยู่แล้ว ครั้งหนึ่งที่มีเขามาชอบเราซึ่งเป็นศิลปินไทยก็ดีใจ ครับ
แต่ว่าวันนี้สองคนมานี่ลุคญี่ปุ่นไม่เท่าพี่ปอนนะคะวันนี้พี่ปอนลุคญี่ปุ่นมาก
ขอบคุณดีออ
เดี๋ยวผมต้องไว้ผมยาวบ้าง
ก็คือพี่ปอนเตรียมตัวว่าเฮ้ยวันนี้ขึ้นเวที Japan Expo เป็นครั้งแรกใช่ไหมคะพี่ก็มาแบบลุคนี้เลย
ครับ เอาจริงๆนะครับลุคแรกที่ส่งมาคือเป้าแตกครับ ผมเลยต้องเปลี่ยนลุคนี้กะทันหันนิดนึงก็จะดูเป็นหน้ากากคาสิโร่หน่อยๆแต่ว่าก็น่ารักดีครับ
แต่ว่าคือตั้งใจเป็นตั้งแต่เป็นฮีโร่
อยากให้มีความเป็นญี่ปุ่นอยู่
อย่างนี้ต้องมาขึ้นทุกปีไหมคะพี่เตรียมมาขึ้นทุกปีไหม
ถ้าพวกผมและค่ายเรามีความสามารถพอเราก็จะมาทุกปี อยู่ที่ว่าคนญี่ปุ่นยังให้การตอบรับเราไหมอะไรเงี้ย
กับโปรเจกต์ของ BeOnCloud เองเนี่ยจะมีโอกาส ทำงานที่แบบว่ามันเกี่ยวกับญี่ปุ่นเพิ่มขึ้นไหมพี่
จริงๆมีคุยกันมาตลอดเลยครับมีคุยกันมาตลอดแล้วก็ จังหวะตอนนี้ปัญหาคือเรื่องของเวลาเพราะว่าเราไปต้องใช้เวลาแต่เราชอบแอบไปเที่ยวญี่ปุ่นกันก็มี เพราะว่ามันไปแล้วมันสนุกอะครับมันเข้ากับเรามากๆอะไรเงี้ยถามว่าการร่วมงานมันคงต้องรอจังหวะที่เหมาะสมแต่อยากทำมากครับ
แสดงว่ามีแผนไหมคะปีนี้แบบว่าอาจจะเป็นแบบว่าซีรีส์เพลงหรืออะไรพวกนี้เพราะว่าปีนี้BeOnCloud ก็คือเตรียมตัวที่ใหญ่ปี
คือคิดว่าได้เจอกันแน่นอนครับแต่ว่าจะรูปแบบไหนว่าได้เจอกันแน่ๆปี
ไม่พี่ปอจะไม่ spoil สักนิดเหรอ
อ๋อเพราะตรงว่ายังไม่ชัวร์
เอาหน่อยเอาหน่อยนิดนึงนิดนึง
แต่ว่าอยากไป คงมีโชว์ครับมีโชว์เพราะปีนี้พี่ไมค์ก็จะมีโชว์คอนเสิร์ตเดี่ยวในฐานะประธานค่ายเพลงเขาก็จะมีคอนเสิร์ตเดี่ยว
อ่า หรอ
ถือว่าพูดตรงนี้เลยแล้วกันแต่ที่ยังพูดมากไม่ได้เพราะว่าเขาทำละเอียดครับก็เดี๋ยวรอชมกัน
ทำให้มันดีที่สุด พอมันมีโปรเจกต์นี้อะไรขึ้นมาเนี่ยเราก็อยากให้มันละเอียดที่สุดเพราะว่าสำหรับผมเข้ามาทำงานบันเทิงเขาอยากให้คนที่ดูได้รับความสุขให้ความสุขมันต้องเกิดจากสิ่งที่เราแบบตั้งใจจริงๆทุกครั้งยิ่งมันเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตตอนนี้23เนาะเดี๋ยวตอน
32
ตอนนี้นั่นแหละอายุเท่านี้เราทำให้ดีที่สุดแล้ววันหนึ่งเราย้อนกลับมาจะมีความสุขไปด้วยกันตลอด
นี่เป็นการตอบของดูประธานค่ายเพลงแบบโอ้โห
อ่า
จริงๆ
สวัสดีครับท่าน
เอ้า
แต่ผมว่านี่คือหนึ่งในประธานค่ายเพลงที่หล่อที่สุดในไทยนะครับผมเออ
ต้องยอมในโลก
อยู่ค่ายไหนนะฮะ
ค่ายอะไรครับผม
อย่างคามิวสิก
ครับ
โอเคขอบคุณคร
ครัับ
บ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณให้พื้นที่มาอวยกันเอง
ครับผม
มิวสิกครับ
อะไรอะปอ